เรื่องของการเจรจาระหว่างสหรัฐกับไทยนะคะเรารอกันอยู่นะคะว่าตกลงสหรัฐจะนัดวันมาเมื่อไหร่นะคะเรากำลังพยายามดูว่าเราจะเดินหน้าทันจากที่สหรัฐเนี่ยเขาตั้งกรอบเวลาไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางด้านของอาจารย์สุรเกียรติ์ เสถียรไทยนะคะก็ออกมาแนะนำค่ะว่าเราควรจะมีกลยุทธ์นะคะประมาณ สี่ ด้านด้วยกันในการเดินหน้าเจรจารวมถึงควรมียุทธศาสตร์ระยะยาว สิบ ปีระหว่างไทยกับสหรัฐด้วยนะคะโดยศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติ์ เสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะกล่าวในงาน Thailand ยู เอส Trade and Investment Summit สองพันยี่สิบห้า Building on a Long-Standing Partnership ซึ่งจัดโดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยแห่งประเทศไทยร่วมกับหอการค้าอเมริกันในประเทศไทยหรือว่า AmCham รวมถึงหอการค้าประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส Chamber of Commerce ค่ะโดยมีการกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยนะคะว่ามีมาอย่างยาวนานและมีพื้นฐานมาจากค่านิยมร่วมและความเคารพซึ่งกันและกันโดยดร.สุรเกียรติมองว่าไทยกับสหรัฐควรจะมีการวางแนวทางและขยายความร่วมมือด้านการค้าสี่ด้านหลักๆด้านแรกค่ะคือด้านพลังงานสีเขียวและการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยประเทศไทยตั้งเป้าเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ แต่ว่าการบรรลุเป้าหมายนี้ต้องอาศัยการลงทุนครั้งใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานไม่ว่าจะเป็น อี วี Smart Grid หรือว่าเทคโนโลยีสะอาดซึ่งสหรัฐเป็นผู้นำระดับโลกด้านนวัตกรรมพลังงานสะอาดดังนั้นประเทศไทยยินดีต้อนรับสหรัฐไม่ใช่แค่ในฐานะนักลงทุนแต่ว่าในฐานะหุ้นส่วนด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการฝึกอบรมและโมเดลธุรกิจยั่งยืนนั่นคือด้านแรกนะคะด้านที่สองคือความมั่นคงด้านอาหารและสุขภาพแม้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วแต่ว่ายังคงเป็นผู้ส่งออกอาหารและบริการสุขภาพรายใหญ่ดังนั้นเราควรผลักดันด้านนี้สามคือการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลและ เอ ไอ ความสามารถในการแข่งขันในอนาคตอยู่ที่เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งตอนนี้ประเทศไทยกำลังผลักดันนโยบาย เอ ไอ ในภาคการเงินอุตสาหกรรมระบบงานไปจนถึงจริยธรรมความปลอดภัยทางไซเบอร์และการค้าดิจิทัลและสุดท้ายนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนบุคลากรและการศึกษาค่ะความสัมพันธ์ของไทยกับสหรัฐนะคะควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของคนไม่ใช่การค้าและประเทศไทยนะคะควรจะยินดีขยายความร่วมมือกับทางวิทยาลัยศูนย์วิจัยและก็โครงการผู้นำของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ
แต่นอกจากนี้นะครับอาจารย์สุรเกียรติเองนะครับยังมีการเสนอให้จัดตั้งเวทีเศรษฐกิจเชิงยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐสำหรับระยะเวลา สิบ ปีนะครับจุดนี้เน้นอะไรกันบ้างอาจารย์บอกเน้นความยืดหยุ่นนวัตกรรมความทั่วถึงความไว้วางใจและการเชื่อมโยงด้านนโยบายครับเพื่อที่จะยกระดับความเป็นหุ้นส่วนนะครับจากประวัติศาสตร์สู่อนาคตที่เปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยบ้านเราเองครับไทยครับเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ASEAN เป็นภูมิภาคที่มีประชากรหกร้อยล้านคนเศรษฐกิจดิจิทัลที่เติบโตรวดเร็วชนชั้นกลางที่ขยายตัวออกไป โดยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงครับเชื่อมโยงกันกับห่วงโซ่อุปทานระดับโลกและไทยครับยังเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่น่าเชื่อถือสำหรับการเข้าสู่ตลาดภูมิภาคสำหรับภาคธุรกิจสหรัฐทีนี้จุดแข็งของบ้านเราไม่แต่เพียงแค่เรื่องของภูมิศาสตร์นะครับแต่ยังเป็นเรื่องของความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอีกด้วย ทีนี้ครับมีอยู่หนึ่งประเด็นครับที่สหรัฐเนี่ย เริ่มแสดงข้อห่วงกังวลตั้งแต่ที่มีมาตรการนะครับ reciprocal tariff ขึ้นมาก็คือประเทศใดก็ตามนะครับที่มีการค้าเนี่ยเกินดุลกันกับเขาบ้านเราเองก็ถือว่าติดอันดับกับเขาไปด้วยนะครับดังนั้นในมิตินี้เองนะครับประเทศไทยเองก็มีจุดยืนครับว่ามีความพร้อมและยินดีในการที่จะลดขนาดการขาดดุลเนี่ยลงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ด้วยโดยทางด้านของคุณพิชัยชุนหวชิระครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านบอกบอกว่าไทยเองยินดีที่จะลดดุลการค้านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เช่นการเพิ่มเติมการนำเข้าของสหรัฐการเพิ่มขึ้นและลดภาษีสินค้าบางประเภทเนี่ยลงโดยก็มั่นใจแหละครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบ win-win คือชนะด้วยกันทั้งคู่ซึ่งได้มีการจัดทำข้อเสนอหรือ proposals ไปอย่างละเอียดไปแล้วและพร้อมที่จะเดินหน้าในการเจรจาด้วยนอกจากนี้ครับรัฐมนตรีคลังคือคุณพิชัยบอกว่าไทยเองได้รับการจัดอันดับนะครับให้อยู่ในอันดับ เก้าถึงสิบ ของประเทศเกิดใหม่ที่น่าลงทุนที่สุด ยี่สิบห้า อันดับแรกของโลกในปีนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับและเป็นโอกาสที่เราจะไม่ควรจะมองข้าม ทีนี้ครับจากดัชนีความเชื่อมั่นด้านการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศก็คือ เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment Confidence Index สองพันยี่สิบห้า ก็จัดทำขึ้นโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Kearney จากแบบสำรวจเดียวกันนะครับยังบอกว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ห้าด้านความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วย สำหรับความร่วมมือด้านการลงทุนระหว่างทั้งสองชาติครับก็คือไทยสหรัฐถือเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเองครับการลงทุนของบริษัทไทยในสหรัฐเนี่ยมูลค่าสูงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครอบคลุมมากกว่า ยี่สิบ อุตสาหกรรมด้วยกันดังนั้นวันนี้ครับจึงเป็นโอกาสในการลงทุนแบบสองทางคือ two way investment เขาลงทุนที่เราเราไปลงทุนที่เขาไทยจะเปิดโอกาสในอีกหลายมิติครับโดยเฉพาะยิ่งเลยในภาคพลังงานและพร้อมที่จะขยายความร่วมมือกับสหรัฐในหลากหลายสาขาเช่นด้านดิจิทัลที่บริษัทชั้นนำของสหรัฐนะครับก็เดินตบเท้าเข้ามาลงทุนในบ้านเราอย่างต่อเนื่องดังที่เป็นข่าวไปแล้วเช่น เอ ดับเบิลยู เอส Amazon Web Services Google Microsoft ที่ก็เข้ามาลงทุนในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เป็นเสียงจากคนที่อยู่ในแวดวงต่างประเทศนะคะแล้วก็ในภาควิชาการด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ